กะเพราหมูสับ
อลังการเวอร์วังมากเลยอ่ะหยิบขอหยิบเลยนะ
อันนี้ 50 บาท
อร่อย
เธอจะกินยังไงให้หมดอ่ะ แสบปากแสบท้อง
อืมใช่ ไม่อยากเชื่อไม่อยากเชื่อจริงๆอร่อย
เธอราคานี้อ่ะ
อุ้ยตายละพี่อ้ำหรือเปล่าคะเนี่ยตายแล้ว
อุ้ย หนูรู้ได้ไงฮะลูก
อ้ำอึ้งอะค่ะ
ออร่ามันมาเหรอคะ
อ้ำอึ้ง อ้ำอึ้งไม่ใช่อ้ำพัชราภาค่ะ
ไอ้อันนี้พี่อุ๊บปะคะเนี่ย
อุปอะไรคะ
อุ๊บวิทยา
ดูจากไหนคะ
หัว เธอร้านนี้คนเยอะ
ร้านนี้เขาขึ้นชื่อนะแม่เนาะ
ร้านโจอี้ไงเธอที่คนเยอะๆแล้วต้องไปจดคิวก่อนเธอดูสิคนมาเต็มเลยอะ ใส่แล้วคุณพี่ยิ่งใหญ่มากเขาดูสินี่ของคุณพี่เขาถ่ายสิ
เยอะมาก
อุ้ยคุณพี่ขอถ่ายเลยนะ ติดหน้าได้ไหมติดหน้าได้ไหม โอ้โหยิ่งใหญ่จังเลยอ่ะเธอ
ขอโทษ
challenge นะคุณพี่ก็ challenge นะต้องกินให้หมดนะ
เธอแต่ฉันพูดเลยนะตรงนี้ก็ happy ดีเพราะว่าเป็นสไตล์ที่ฉันชอบ
เธอลีโอชอบคนในเครื่องแบบ
อุ้ยพี่ใส่หมวก
ใส่หมวกได้ไหมใส่หมวก
ได้ใส่หมวกได้ ใส่หมวกดี
เธอฉันรู้ละเดี๋ยวรอบหน้าเพื่อนต่างชาติมามึงพามาเลยร้านนี้
ผู้ชายแน่นร้านเนี่ย เหรอ เป็น local food เป็น
จริงๆ เธอ
local
มันต้องตกใจเธอเชื่อปะ
เออ local food เธอแต่มันเก๋นะมันดูเป็นกิมมิกเนาะ
ใช
มันดูใหญ่มาก
่ 60ป่ะเธอ
ตักข้าวยังไงก่อนตักข้าวยังไงให้ไม่หก
สมคำร่ำลือเธอ
แล้วคนแน่นร้านมาก
ร้านนี้อะไรอร่อยจ๊ะ
ไก่กรอบ
เขาบอกไก่กรอบอร่อย
เขามีอย่างอื่นมาก
งั้นพี่เอากะเพราไก่กรอบได้ไหมจ๊ะ กะเพราไก่กรอบจานหนึ่งเอาธรรมดา
เออแล้วของฉันอะไรอ่ะ
แล้วเธอเอาหมูสับไหม
เออหมูสับได้ไข่เจียวกะเพราหมูสับไข่เจียวเอาไข่ดาวโอเค
ได้แต่ไข่ดาว
เออ
เออแล้วก็พริกแกงอีกทีพริกแกงไก่กรอบ
หมูพริกแกงไข่ดาว
หมูสับอย่างเดียวเหรอ
หมูมารวมกันได้ไหม
รวมก็คือจะได้หมูสับไส้กรอกหมูยอกุ้ยเชียงอะไรเนี่ยรวมเลย
เออเลิศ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 เก๋เก๋
เออเอาอย่างนี้จานหนึ่ง
พี่แกรวมไข่ดำธรรมดาหรือพิเศษ
เก๋ พิเศษจ้ะ
ตายแล้ว
ของหนูสั่งไปแล้วเอาเป็นกะเพราไก่กรอบไข่ดาว
ธรรมดาเหรอคะ
ธรรมดาอันนี้เอาเป็นกะเพราหมูสับ
ไข่ดาว
ธรรมดาไข่ดาว
กะเพราไก่ทอดไข่ดาวกะเพราหมูสับไข่ดาวพริกแกงรวมซอไข่ดาวเบิ้ม
จ้ะ
กะเพราหมูสับ
อลังการเวอร์วังมากเลยอ่ะหยิบขอหยิบเลยนะ
อันนี้ 50 บาท กินยังไงหมดนะ หรือเปล่าวะ ก็ดูดิ เธอมันเยอะนะไม่ใช่กะเพรา
ไข่ดาวทอดดีด้วยอ่ะ
เธอหมูก็เยอะนะเนี่ย
เธอเติมซอสสิเติมซอสสิอร่อย
เธอจะกินยังไงให้หมดอ่ะ เนี่ย
เลิศ
ไข่ดีด้วย เธอรู้ป่ะถ้าซื้ออย่างเงี้ย โหเธอราคานี้จะหาได้ที่ไหน ไม่มีแล้วจ้ะในกรุงเทพอ่ะ เยอะขนาดเนี้ยแล้วนี่อยู่หน้าช่อง7นะเธอ
ใช่
อือหือ
กะเพราไก่กรอบของเธออะ
เออโอ้โห
อันนี้40 บาท
อืม
เลิศพอ
เลิศ
ขอชิมไก่ก่อนได้ป่ะ เธออันนี้50
เออ
เพราะว่ากะเพราปกติอะ40แต่ว่ามีไข่ดาวด้วยไข่เจียวด้วยอีก10
10บาท
บาท จะบอกว่าอันนี้กะเพราไก่กรอบไก่กรอบเขาอร่อยอยู่นะเดี๋ยวเจอของลีโอค่ะให้ลีโอถือเลยค่ะ เธอไก่เยอะนะ อ่ะขอน้ำปลาพริกหน่อยแล้วกันชอบกินพริกอ่ะ
โรยพริก
นี่ ชอบกินพริกอะ แสบปากแสบท้อง
อืม เขาทอดไข่ดีเนาะ
เขาทอดไข่ดี
เขามีสองกระทะแล้วก็ข้างนึงเป็นไก่
แล้วพริกเขาสดมากเลยเนาะ สีพริกสดมากเธออร่อยว่ะ
อร่อย
ไม่อยากเชื่อไม่อยากเชื่อจริงๆอร่อย
เธอราคานี้อ่ะ
โอ้ยพริกกี้มาแล้ว
มาแล้วลิโอ
ว้ายมาแล้วมาแล้ว
กะเพรารวมมิตรทุกอย่าง
โอ้โห
อุ้ยตายละลีโออุ้ย
รวมมิตรคือใส่ปลาหมึกใส่ไก่ใส่หมูใส่ทุกอย่าง
อืม อืม 70 บาทอ่ะแล้วมีไข่ดาวด้วย
นะเธอดูนะมีปลาหมึกมีกุ้งมีไก่ มีหมูสับมีไข่ดาว70
สุด
เธอปลาหมึกก็ดีนะเนี่ย
ๆอืม
คุณพี่เขาได้กำไรจากตรงไหนอ่ะ
อืม กุ้งอ่ะกุ้งจริงๆกุ้งตัวใหญ่มากแล้วกุ้งมี4-5ตัวเลยอ่ะงง
กินไม่หมดอ่ะ
อืม ร้านอยู่ในซอยพหลโยธิน18
แยก 8
แยก 8
ชื่อร้านโจอี้
ตรงเข้ามานิดเดียวชื่อร้านโจอี้เจอเลยคนเต็มร้านเลย
เกิดสมมติใครชอบกินหมูสับนะ
เออ
ก็กะเพราหมูสับแต่ไก่กรอบก็เขาบอกทุกโต๊ะต้องสั่งแต่ว่าต้องเป็นแบบพริกแกงไก่กรอบ
ใช่ ใช่ จานเบิ้มนี่เขาเรียกจานเบิ้ม
ข้าวไก่ ทอดข้าวไก่กรอบก็ได้ไม่ต้องผัดกะเพราก็ได้ราดกับซอสเอา
อืม อืม อันนี้คือพิเศษเขาเรียกว่าจานเบิ้มที่นี่
อันนี้ก็คือกินไม่หมดสักอันเลยค่ะ
กินไม่หมด
200เท่าไหร่9 บาท
209 บาท
209 บาท
จริงๆไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องคิดน้ำหรอกเอาคิดเฉพาะข้าวสมมติอะ ถ้ากินเฉพาะข้าวคนอื่นเขาไม่ได้กินน้ำอัดลมเหมือนเราไง
เออ เออ
ถ้ากินเฉพาะข้าวอันนี้70 2อันนี้อันละ50 บาท
ร้อยหนึ่ง
ก็กระทะ170
170 บาทถูกมากอ่ะ
อ่ะโอเคเดี๋ยว EP น่าจะพาไปไหนนะคะก็เดี๋ยวจะรอดูกันได้เลยแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย
ใช่ และพิกัดร้านนี้คือหน้ามีเดียช่อง7
แล้วก็ที่สำคัญขอบคุณลูกค้าสปอนเซอร์ทุกคนที่กำลังจะเข้ามาอีกนะคะเข้ามาได้เยอะๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ